ละไว้ในฐานที่เข้าใจซะ
แม่บุญถิ่นด้วยนะคะ FC จ๋าเนาะ
นะครับ ชีวิตคนเฮาทุกๆคนทุกๆท่านก็ต้องการสิ่งที่ดีด้วยกันทั้งนั้นพี่น้องนะครับบ่ว่าใจเพื่อนใจโตใจเขาใจเรา หรือแม้แต่คุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับเพื่อนก็ต้องการสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต
นี่เขาเต้นกันนี่แอดบาทสวัสดีจ้านะคะ นี่นะคะแอดบาทขอถ่ายรูปก่อน
ด้วยกันไม่ต่างจากเรานี่แหละพี่น้องเลยนะครับเราก็ดำเนินชีวิตกันต่อไปบางสิ่งบางอย่างที่
ถ่ายรูปกับแอดบาทก่อนเดี๋ยว
คิดในใจ แล้ว
เรามาอยู่ด้วยกันนะคะเนาะ
พิมพ์คอมเมนต์ออกมามันเป็น
ค่ะพี่หอมอ่ะอุ้ยพูดยังไงก็
คำพูดหรือว่าความรู้สึกที่มันบ่เป็นตา
บ่อยๆจะขอบคุณแอดบัตนะคะที่ไม่ทิ้งลุงทิ้งป้ามาตลอดนะคะเนาะ
ก็สงวนไว้ในหมักหัวใจซะพี่น้อง ผมขอร้องเด้อ
คนดีเท่านั้นนะคะช่วยเหลือกันนะคะเนาะ
นะครับเพราะว่าพิมพ์ลงมาปุ๊บ เพิ่นก็จะบล็อกจะหยังมันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ดีพอเขาบล็อกเรา เราก็สูนในบ้านนี้
เออ
มันเกิดความบ่คักนะเพราะนั้น
<laughs> ศูนย์ว่าสั้น
เอาแบบว่า ทราบแต่วันเดือนปีเกิดทุกคนพี่น้อง
เดี๋ยวถามแอดบัตแอดบัตจะเดินทางกี่โมงนะคะเนาะ
เราไม่ทราบวันสุดท้ายของชีวิตหรอกโลกนี้มันไม่ใช่ของเราไปทั้งหมดครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ FC ช่องจันหอม Channel นะคะแอดบัตเดินทางกี่โมง
มันบ่แม่นของเฮาจักอันพี่น้องเอ้ย ให้เข้าใจเท่านั้นละ
เย็นใช่ไหม
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีความจำเป็นเงินมันก็ต้องใช้ต้องจ่ายในแต่ละวันไม่ว่าค่านั้นค่านี้เงินมันสำคัญที่สุดเงินมันเป็นของหายากพี่น้องเพราะว่าในการใช้การจ่ายเนาะในความรู้สึกของผมนะว่าเงินนี่มันหายากอะไรพี่น้องยามไม่มียามอันนั้นนี่หูยพี่น้องเลย สาหัสพี่น้องเลยบ่ต้องบอกไผ แต่สิ่งที่ผมคิด มัน แต่สิ่งที่ผมคิดพี่น้องสิ่งหนึ่งที่มัน <coughs> เงินที่หาว่ายากแล้วพี่น้อง มันหายากมากกว่าเงินก็คือความรักความจริงใจความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปัน ที่มันออกมาจากหมากหัวใจข้างในลึกๆโดยไม่ต้องเสแสร้งและแกล้งทำนะพี่น้อง อันนั้นมันหายากอีหลี มันอาจจะหายากมากกว่าเงินก็เป็นได้พี่น้องไง แบบนี้แล้วนี่ ผมอยู่ตรงโคกหนองนาพี่น้องอยู่อเมริกา เพิ่นก็ยังมาเยี่ยมมาหยามอันนี้คือความรักความที่เรามีต่อกัน แต่ถ้าหากว่าเรามีความรู้สึก บ่คักต่อกันแล้ว แค่เฮือนติดกัน แค่บ้านเดียวกัน ก็ไม่อยากเว้านำกันแล้วพี่น้อง นี่แหละผมถึงบอกว่าโอ้ยหักกันเพ่งกันไว้พี่น้อง มองตารู้ใจมองข้างใน I love you จุ๊บจุ๊บโลด ผิดอกก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษนะครับแล้วเราจะอยู่ในโลกนี้อย่างสันติสุข
นี่ค่ะเนาะบรรยากาศของ พี่น้องเรานะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ FC จ๋านะคะ
นี่หอมได้8 นาทีแล้ว
จะไปแล้วใช่ไหม
จะเอาไปรดน้ำต้นไม้
อ๋อสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ10 นาทีแล้ว พี่หอมยาวไม่เป็นไร ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผมจะได้ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้านะคะคุณเกษตรค่ะกดติดตามให้แล้วนะคะขอบคุณเจ้านะคะคุณคำยานะคะนี่คือความสนุกสนานความน่ารักนะคะของแอดไทยนะคะ
สวัสดีครับผม คุณนายครับ
แอดไทยเป็นคนน่ารักค่ะเบลอเบลอใช่ไหมนั่นแหละมันสัญญาณไม่ดีนะคะ
ฮะ ไปอยู่แล้ว
ค่ะ
ไปยาง
ค่ะคุณพัตตีนะคะเนาะคุณดำรงไทย
ครับผมครับผม
นะคะคือความน่ารักของนะคะแอดไทยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ก็จะมีเอกลักษณ์ประจำตัวแต่แน่ๆคือมีความจริงใจกับลุงป้ามากดกำลังใจให้ลุงป้า
ครับผมครับผม ครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
YouTube สายลุงป้าทุกช่องจ้าจ้านะคะเนาะ แอดก็เป็น FC แอดไทยมาตั้งแต่นั้นสมัยไหนนะคะตั้งแต่แอดไทยขี่รถเครื่องมานะคะ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับพี่น้อง
คุณวันนี้สวัสดีตอนเช้าพี่จันหอมนะคะ
ด้วยความรักความขอบคุณเด้อขอให้อำนวยอวยพรให้พี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
คุณแก้วสีคุณป้ากอง คุณเอสนะคะสนุกสนานดีใช่ค่ะสาวๆเหลือน้อยใช่ค่ะ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งทุกท่านโดยเทินสาธุสาธุ
อ้าว เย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 นะคะนะคะเดี๋ยวไปดูทางโน้นนะคะเนาะไปดูทางบ้านตานะคะเนาะนี่ค่ะก็คือความน่ารักของแอดไทยคือความหวานนะคะแอดไทยก็จะเป็นคนน่ารักนะคะ
สวัสดีครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อ
คนน่ารักตั้งแต่เล็กๆแอดดูแอดไทยตั้งแต่สมัยไหนนะคะเนาะสมัยที่แอดไทยนะคะ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับพี่น้อง
เอาอันรถจักรยานแล้วก็เอาตะกร้าห้อยรถมาแล้วว่าเอ๊ะนะคะ ว่าแอดไทยอะ มาเป็น YouTube เนี่ยเนาะค่ะคุณแดกเกอร์นะคะ
อ่ะเมธี
บ่ไปเลยเด้
ยังไม่ลงเหรอไลฟ์สดอ่ะ
เต็มมันไม่ได้เต็มที่นะมันเต็มน้ำเพราะน้ำในห้องน้ำมันไหลลงไป
จะให้หนูลงให้หรือมาลงเอง
ก็เลยบอกว่าวิธีการก็คือเราขุดลอก
ต่อไปเรามีตะกร้าอยู่หั่นล่ะ
ยกคือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้